ปี 2555 เราจะมีความสุขได้ถ้าหากว่าเราอยู่อย่างมีอนาคตนะคะ ถ้าเราคิดว่า 2554 ปีนี้มันมีเรื่องเลวร้ายเยอะมาก เราจะไม่เชื่อว่าเราจะมีอนาคตที่ดีในปีหน้า ความสุขมันจะหายไป อูเชื่อว่าความคิดบวก หรือว่าประเมินตัวเองให้มันได้ความอิ่มเอมใจ เป็นเคล็ดลับนะคะ ที่จะทำให้ทุกๆปีที่กำลังจะก้าวเข้ามา เรามีความสุขข้างในค่ะ เพราะว่าความเชื่อมั่นข้างในใจเราเนี่ยจะเป็นเหมือนต้นทุนที่ทำให้เราสามารถคลี่คลายแล้วก็แก้ปัญหาที่อาจจะเกิดขึ้นตามมาจากวิกฤตของปีนี้ได้นะคะ พลังด้านในใจเราแท้ที่จริงแล้วมาจากวิธีคิดเริ่มต้นของเราเอง ความสุขในปี 55 จะเกิดขึ้นมากหรือน้อยแค่ไหน มันก็เลยเริ่มต้นจากความคิดของเราในวันนี้นะคะ ก็เป็นกำลังใจให้ทุกคนรวมทั้งเป็นกำลังใจให้ตัวเองด้วยว่าปี 2555 เราน่าจะอยู่กันอย่างมีความสุขได้ เพราะเรามั่นใจว่าไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้น เราฝ่าฟันมันได้เสมอ เราจึงมีอนาคตที่ดีร่วมกันค่ะ